สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริง ๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน สอง วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน หนึ่ง วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวมีของแต่งวิ่ง เก้าร้อย โลคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดนะวิ่ง เก้าร้อย โลของจริงนะฮะ ทั้งคันนี่สวยมากไฟท้ายตัวใหม่แล้วเห็นไหมฮะ เป็นตัว LED เรียบร้อยแล้วนะ นี่ท่อเทอร์นะครับผมคอท่อใสไหมล่ะ นี่เดิมๆเลยนะครับผมทั้งคันเนี่ยนะฮะวิ่งแค่ เก้าร้อย โลนะครับสภาพสวยใหม่มากนะฮะนี่ครับ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลแท้ๆเลยด้วยคุณผู้ชมครับกุญแจแท้ สอง ดอกเลยนะอ่าตัวนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ มีนี่เลยครับชิวหน้า Vespa Original ตัวนี้กี่พันไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิด สี่พัน ห้าพัน หรือเปล่านะ เออ เท่านั้นไม่พอนะครับ rack ท้ายนะฮะมีใส่ตะแกรงมาด้วยนะครับ ใครที่ไม่ทันคันตัว จี ที เอส เอช พี อี ที่เป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ ตัวนี้น้องน้อยนะครับผมย่อมลงมาหน่อยจำได้ว่าออกมือหนึ่งประมาณแสนห้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะแสนห้าหรือแสนหกนะอ่าผิดพลาดประการใดขออภัยแต่ประมาณนี้แหละบนเปลี่ยนประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวมาดูคันนี้ว่าราคาพิเศษขนาดไหน แล้วรถวิ่งแค่ เก้าร้อย โลมันจะสดขนาดไหนนะฮะนี่นะครับยางตึบตับเลยนะครับผมตามสไตล์รถ เก้าร้อย โลนะครับแล้วก็นี้เป็นแค่คราบนะฮะนี่ผมเอามือปาดคราบออกให้นะครับแล้วคุณดูฮะนี่ฮะเนี่ยเอาเล็บจิกเนี่ยไม่สะดุดนะครับบอกให้นะฮะมัน เก้าร้อย โลแท้ แล้วหมุดเนี่ยไม่มีบี้นะครับเห็นไหมฮะหมุดของตัว ABS กับตัวดิสเบรกฮะแต้มเดิมยังป้ายอยู่เลยนะครับผมไม่มีบี้นะครับ แล้วก็ดูนี่ฮะนี่ครับอ่า mark เดิมอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะ และเป็นตัว ABS ด้วยโฉมใหม่แล้วนะคุณผู้ชมนะครับผมอ่ะสีสวยน่าจะเดิมทั้งคันเลยนะฮะรถลูกค้าเนี่ยจอดอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะฮะเก้าร้อยโลแท้ๆนะครับผมให้ดูเลยนะครับไม่มีล้มชนแปะใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะ mark เดิมด้านหลังนะครับเลขเครื่องเลขโครงตรงหมดนะครับ mark เดิมติดครบหมดซื้อแล้วสบายใจหายห่วงได้แน่นอนแต่ประหยัดตังค์ไปหลายหมื่นเลยนะครับผมย้ำว่าหลายหมื่นเลยนะเพราะว่าเวสป้ามือหนึ่งมันแสนกว่าถูกไหมฮะเดี๋ยวมาดูราคาของผมก่อนนะครับนี่ฮะฝั่งนี้มีฟินระบายอากาศอะไรพวกนี้ครบถ้วนนะครับผมวิธีการเปิดเบาะนะครับตัวนี้เขาให้รีโมทมาด้วยเนาะแต่ผมก็ไม่เคยใช้นะพูดตรงๆด้วยความสัตย์จริงไม่เคยใช้รีโมทเวสป้าเลยนะครับเปิดแล้วกดปุ๊บเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมเบาะไฟฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดมันค้างหรือมันมีปัญหานี่เขาสามารถปลดจากตรงนี้ได้อีกนะครับกดตรงนี้ได้อีกนะฮะเนี่ยกดตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดเบาะด้วยนะอันนี้สอนเอาไว้ก่อนเป็นความรู้นะครับอ่ะเปิดด้วยเบาะไฟฟ้านี่ฮะมีกล่องเทพมาให้ด้วยนะอ่าเป็นพวก book service นะครับเดี๋ยวมีมือเดียวซะด้วยนะเออของแต่งอะไรมาไอของแถมอะไรให้อะไรมาผมก็ให้ไปหมดนะครับเนี่ยพวก book service ยังอยู่นะครับนี่สมุดรับประกันคุณภาพนะแล้วก็นี่เลยครับคุณลูกค้า กุญแจอีกสองดอกจริงๆมันต้องมีสองดอกคือ master หนึ่งนะครับแล้วก็ธรรมดาหนึ่งที่เสียบอยู่แต่อันนี้เหมือนเขาจะปั๊มมาเพิ่มหรือเปล่านะครับผมนะก็ให้ไปด้วยนะผมไม่มีเหตุจำเป็นต้องเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเวสป้าเนี่ยนะฮะคือเขาต้องเปิดฝาแบบนี้ได้นี่เปิดแบบนี้เปิดแบบถือทุ่งๆมาอย่างนี้ได้เลยนะเข้าเซเว่นได้เลยนะฮะไม่ต้องซื้อถุงเลยนะครับมาดูกันข้างใต้เนี่ย mark เดิมเห็นไหมครับมีฝุ่นอย่างเดียวนะครับ mark เดิมไม่เคยแกะแม้กระทั่งหัวน็อตในโครงเห็นไหมฮะเนี่ยหัวน็อตในโครงเนี่ยยังใส่ mark เดิมหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ เป็น mark เดิมหมดเลยเลขเครื่องเลขโครงตรงเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยครับว่าคันนี้สุดจริงนะฮะเก้าร้อยโลแท้ใหม่จริงสดมากนะครับผมใครได้ไปเป็นอันต้องคุ้มค่านะครับแต้มบุญสูงแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย W หก สาม ห้า แค่นี้นะครับ แล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
จับท่อไอเสียให้ดูเลยนะฮะว่าเครื่องเย็นๆจับตรงคอท่อไปนะครับนะนี่ฮะจับตรงคอท่อไปมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะปึ๊บ นี่เก้าร้อยโลนะครับผมมาสตาร์ทรถกันหน่อย โอ้โหทีเดียวติดเลยนะครับแล้ว ABS ทำงานด้วยด้วยนะฮะคือการที่ ABS กระพริบแบบนี้คือปกติสำหรับรถยุโรปนะครับผมเดี๋ยวเวลาไปขี่แล้วเนี่ยมันก็จะดับไปจะนิ่งไปนะครับผมอ่าไม่ผิดปกติอะไรนะโอเคนะฮะมาดูควันขาวกันดีกว่าว่ามีไหม นี่ฮะปึ๊บมาส่องควันขาวกันหน่อย ไม่มีควันขาวโอ้โหเครื่องแน่นมากแล้วคุณผู้ชมฟังเสียง นี่เครื่องยนต์ i เจ็ด เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมเป็นตัวใหม่นะฮะไฟหน้าเป็น LED นี่หล่อๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาลองเล่นกันดูนะครับอันนี้ปุ๊บเปิดไฟสูงไฟต่ำได้นะครับผมไฟเลี้ยวนะฮะ ปุ๊บนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันหล่อเนาะมันดูแบบมันมีเสน่ห์ครับ นี่ฮะ เนี่ยไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมดครับ นะสมบูรณ์นะครับด้านขวาก็ติดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีระบบใหม่มาด้วยนะคล้ายๆ Idling Stop นั่นแหละเอาจริงๆเนี่ยมันเหมือน Idling Stop ของ Honda ไหมผมว่ามันเหมือนนะเออเปิดปิดได้แล้วก็กดโหมดตรงนี้นะครับก็จะไม่มีการเกะกะหน้าจอเนี่ยกดสามารถกดดู Trip A Trip B Total ได้นะครับประมาณนี้นะอ่ะหลักๆประมาณนี้ครับผมไม่คุยกันเยอะนะฮะอันนี้รอยเปื้อนนะครับขออภัยด้วยนะมือผมจับทงจับท่อดำมาแล้วก็ไปโดนมันนะครับเดี๋ยวเช็ดให้นะ ปึ๊บดับเครื่องเรียบร้อยเลยนะครับผมสวยใสตัวใหม่ i เจ็ด ABS ไฟ LED วิ่งแค่ เก้าร้อย โล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนอื่นขายกัน แปดเก้าเก้า วิ่งกัน แปดพัน โลหมื่นกว่าโลนะฮะ ตัวนี้ตัวโฉมใหม่ย้ำอีกรอบว่าตัวโฉมใหม่ อันนี้รอยเปื้อนนะ เออมือผมดำนะครับเมื่อกี้นี้นะ จับถ้อยเสียมานะอ่ะตัวนี้ผมขาย เก้าร้อย โลมีของแต่งด้วยนะครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย คุณฟังไม่ผิดนะ คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย เก้าร้อย โลนะครับผมอ่าใครที่เป็นสาวกเวสป้าแล้วชอบสีแบบหายากสีสวยๆแบบนี้นะฮะ ต้องไม่ควรพลาดเลย ชิวหน้าก็ใส่มาตะแกรงหลังก็ใส่มีนะครับผมหล่อได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ยกเว้นอย่างเดียวคุณอยากไปแต่งเพิ่มเติมอันนั้นก็แล้วแต่สไตล์ของคุณ แต่รถสวยรถเดิมไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้น สภาพแบบนี้ส่งประกวดได้เลยนะครับผมอ่ะเรียกว่าส่งประกวดศูนย์ได้เลยนะครับผมนะเหมือนออกมาจากโชว์รูมนะฮะน้องๆป้ายแดงอาจจะมีขีดข่วนขนแมวแต่ผมก็ยังหาไม่เจอนะขีดข่วนขนแมวนะอาจจะมีแบบว่าอ่าแบบ ขี้เกลือขึ้นบ้าง อันนี้เป็นธรรมดาของรถมือสองนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขึ้นของแต่งด้วย ไม่ใช่ขึ้นแบบ main หลักนะ main หลักเหมือนจะสวยอยู่ด้วยนะครับผมก็จับจองกันได้เลยช้าอดแน่นอนครับ คุณผู้ชมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับโอกาสอยู่ในมือคุณนะฮะบางที ห้า นาที สิบ นาทีคุณคิดช้าเนี่ยมันติดจองไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโทรมาได้เลยนะฮะอ่าถ้าเกิดโทรแล้วไม่ติดนะครับโทรใหม่บางทีผมอาจจะติดสายอื่นอยู่ แต่เขาอาจจะยังไม่จองก็ได้อ่ะอ่าคุณก็โทรมาก่อนนะครับไม่เสียหายอะไรนะฮะเดี๋ยวผมบริการให้นะครับผมหรือแม้กระทั่งเขาจองไปแล้ว เดี๋ยวผมก็มีวิธีบริการให้คุณได้แน่นอนนะครับผมโทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผมรถสวยรถใสสภาพใหม่ป้ายแดง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับบริการที่ สอง ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีกันไปอีกนะครับแต่ว่าอันนี้นะฮะถ้าเกิดคุณจะเอาเข้าศูนย์นะคุณก็ต้อง run-in ตอนพันโลเข้าศูนย์ตอนพันโลนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องศูนย์นะคุณก็สามารถเข้าศูนย์นอกได้เลยนะครับต่อได้เลยนะฮะทุกๆ สี่พัน โลเท่านั้นเองนะครับผมนะอ่าบริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดถ่ายของเหลว บริการที่ สาม รับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก หนึ่ง เดือน แบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สาม บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผมว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่าผมขายราคาเหมือนรถวิ่งเยอะแต่ได้แค่ เก้าร้อย โลคุณผู้ชมแล้วมีของแต่งที่ร่วมเกือบหมื่นนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาตรงนี้ฮะ book service ก็มีกุญแจก็มีทั้งสามดอกเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ใครที่หาอ่าอยากจะขายรถอยากจะ turn กับรถคันนี้นะครับคุณสามารถ turn ได้เรารับ turn นะครับสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยหรือว่า add ไลน์ at ดับเบิลยู หก สาม ห้า ตัวพิมพ์เล็ก at sign หนึ่งตัว ดับเบิลยู หก สาม ห้า ตัวพิมพ์เล็กนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับผมอ่าโอนเงินก่อนเงินเข้าบัญชีแล้วค่อยปล่อยรถแฟร์ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับผมและให้ราคาสูงนะฮะคุยกันจนกว่าจะพอใจกันได้เลยนะครับผมนะรับรองได้ไม่ผิดหวังอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมนะวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับกับเวสป้าวันนี้ลงเดี่ยวคันเดียวเลยเพราะมันสวยจริงๆไม่อยากให้ใครมาแย่งซีนเลยนะฮะใครที่เป็นสาวกเวสป้าต้องไม่พลาดคันนี้ครับผมจองก่อนได้ก่อนนะบางที สิบถึงยี่สิบ นาทีมันไปแล้วนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับไอ้ Facebook Fanpage นะครับ Wolfper Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลย Wolfper Bike เข้า Facebook ไปพิมพ์ Wolfper Bike นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะไปติดตามกันไว้ได้เลยเราจะลงรูปตัวอย่างก่อนว่าคันไหนกำลังจะมารีวิวถูกตาต้องใจคันไหนทักไลน์มาขอดูรูปขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ